เกมนี้ไม่เหมาะกับบุคคลอายุต่ำกว่า 20 ปีผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ
กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้กับอยู่กับวัยรุ่นเบทบาทอีกแล้วนะฮะกับเกม Garuda gems นะฮะวันนี้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นเกมนี้นะฮะสามารถเข้ามาดูได้นะฮะสำหรับ Mission Quest วันนี้เราผมจะทำ free spin นะเพราะเขาบอกว่า free spin เกมเนี้ยค่อนข้างที่จะเข้าง่าย ไม่รู้ว่ามันจะเข้าจริงหรือไม่จริงนะฮะโอ้วายมาแล้ว มีอะไรต่ออีกโอ้ไม่มีอะไรเลย Free spin free spin การูด้านี่มันเป็นสัตว์ประเภทไหน เหมือนนกฟีนิกซ์ไหม อุ้ย4 บาท สวยวายมา คูณ สำหรับเกมนี้เนี่ย คูณของเรานะจะสะสมไปในรูปแบบของ ถ้าเกมถ้ามันไหลอ่ะมันจะคูณไปเรื่อยๆนะ เห็นไหม คูณ3แล้วเมื่อกี้ เขียวอู้สวยงาม ไม่มีอะไรเลยวายอยู่ไกลเกินไปเฮ้ยเขียวสวยเขียวนี่มรกตแน่เลย อุ้ยวาย วายมาอีกอุ้ยเม็ดแดงแพงซะด้วย เอ้ยเท่าไหร่นะ3 3 30 90สวย อย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับกับช่องวัยรุ่นเบทบาทนะฮะใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับไว้ คูณ3สวย แต่น้อยไปหน่อยตัวมันถูก เจ อัญมณี9มาสีแดงก็ได้วายสวย อะไรก็ได้มาก่อน ตัวมันถูกไปหน่อยตัวมันถูกไปหน่อย ค่าแพงๆฉ่ำเลย ก็ถือว่า อัญมณีข้างในราคาแพงอยู่นะ มาไหมมาไหมมาไหมวายลงอีก โอ้โห เสียดาย ไม่หน่อยไม่หน่อยไม่หน่อย เอ้ยวายวายวายเกมนี้วายลงดีมากเลยนะ วายมาอีก สวยยกแผง อุ้ยวายอย่างนี้สวย คูณ3วายมาอีก เป็นร้อยอ่ะดอกเนี้ย1111โอ้โหเลขสวย double หนึ่ง double หนึ่งนะครับขอรับขอรับ โอ้ยช่วงนี้เสียงไม่ค่อยไหวเลยนะฮะอากาศช่วงนี้ free spin ลงไหมเนี่ยอยากเห็น free spin จังเลย วาย เอมาสวย อะไรก็ได้มาก่อน ไม่ต่อ 9ไม่ลงไม่ลง เกมนี้เหมาะสำหรับบุคคลอายุ10ปีขึ้นไปนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะฮะเกมนี้ อย่าไปซีเรียสอะไรเยอะแยะ แค่มาทำ mission ให้ดูเฉยๆว่า เวลาที่เกมข้างในมันแตก มันจะเป็นยังไง นี่สีน้ำเงิน นักล่า free spin เรา เอ้ย อะไรก็ได้มาก่อน ไม่ต่อให้ด้วยเสียดาย เสียดายของ เมื่อไหร่จะมาเนี่ย free spin มันต้องเทอร์โบแล้วไหมอย่างเงี้ย แล้วเทอร์โบก็จะจบไวไปอ่ะ <laughs> เขียว เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นนะฮะ ขอยาวๆหน่อยแล้วกัน อะไรก็ได้มาก่อน10ก็ถือว่าพอตัวนะเกมเนี้ย ไม่เสียไม่ขาดไม่อะไรเลย ไม่กำไรด้วย <laughs> ไหลแบบเบาๆเรียกว่าไหลเบาๆ ลงมา ลงมา ต้องฟรีแล้วแม่อย่างเงี้ยมันต้อง เขาเรียกอะไรนะ ต้องซื้อนี่แล้วเทอร์โบแล้ว ช้าเหลือเกิน ลงมา โอ้โหทำไมวายไม่ต่อเลย หูวาย วาย ใช้วายหน่อยตรงนั้นน่ะ จะได้ของ มาแล้วไม่ได้ใช้ เนี่ย มาแล้วมันไม่ได้ใช้อะเสียดายของจริง ของแพง เม็ดสีแดงอะ เขียว โอ้โห วายลงดีนะ เกมนี้วายลงดี free spin นะเมื่อไหร่จะมา อุ้ยอย่างไกล วายเพิ่มคูณด้วยนะ ถ้าวายลงคือเพิ่มคูณขึ้นไป เขียว สวย อุ้ยยกแผง ดอกนี้ 3 6 เป็น100อ่ะ 109.50 เอาเรื่อง เอาเรื่อง วายไหม สวย โอ้โห 19 ถือว่าเท่าทุนนะ เกมนี้ไม่ขาด มาแล้ว 10 หมุน ไหนดูหน่อย ดูหน่อย ข้างในเป็นไง น่าจะล็อกนะ ผมว่าน่าจะล็อกคูณอยู่ 1 2 3 โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้โห วายคัน วาย 2 ตัวแต่ไม่ได้อะไรเลย โอ้โหเกินไปเปล่าวัยรุ่น โอ้โห <laughs> 15 53 45 คูณ6แล้วนะ เฮ้ยไม่ได้เลยเหรอ โอ้ยเกินไป โอเคนะวันนี้ก็ถือว่าได้เห็น free spin กันไปละ <laughs> อย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับกับนักล่า free spin วัยรุ่นเบ็ดบาทนะฮะ แบบ ชิวๆกันนะ ดูดิข้างนอกได้เยอะกว่าข้างในอีกโถเอ้ยเห็นแล้วท้อจริงเลยโอเคฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ